สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนตุลาคม 2568 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาว ราศีธนูลัคนาธนูเขารู้สึกยังไงรับแต่พลังงานด้านบวกเลยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ The Magician ตามด้วยเป็นไพ่ The Sun 7 เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Death ใบสุดท้ายนะครับ เด็กถือไม้ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นยังไงกันบ้าง ชาวธนูลัคนาธนูตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรนะครับ ไปอยู่นำหน้าลัคนาแล้วเนาะได้ตำแหน่งไม่ใช่สิตกในภพเรือนมรณะแล้วนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนมรณะ มันก็อาจจะต้องระมัดระวังใน2ส่วน ส่วนแรกเลยคือสุขภาพอนามัยของตัวคุณเอง ข้อที่2คือระมัดระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งเราอาจจะได้ดีในถิ่นแดนไกลนะครับ หรือเราอาจจะได้มรดกพกสกุลต่างๆที่ดีนะครับ ก็ได้เช่นกันเนาะ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ ชาวธนูลัคนาธนูดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนลาภะถือว่าเป็นตำแหน่งโชคลาภความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ที่ดี แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดหนึ่ง เพราะว่าดาวพุธเนี่ยคือดาวคู่ของคุณโคจรร่วมกลุ่มกับดาวอังคาร พุธกับอังคารเนี่ยเป็นลักษณะของการวิวาทะกันในเรื่องของคำพูดคำจาสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะเป็นปัญหาให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูอาจจะมีช่องว่างมีประเด็นของความรักความสัมพันธ์ได้ อันนี้ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนแปลงจากไพ่ The Magician นะครับ ความรักความสัมพันธ์อาจจะยังมีโอกาสของการเติบโตการพัฒนาการเริ่มต้น บางคนอาจจะจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะครับก่อนที่จะมาฟังไพ่เนี่ยบางคนอาจจะจบไปแล้ว หรือบางคนอาจจะยังอยู่ก็ได้ แต่ว่าความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่ มีการพัฒนาการเติบโตความชัดเจนได้ดีขึ้น เด็กถือไม้เราอาจจะยังมีเขาอาจจะยังมี passion ความรักความสัมพันธ์กับเราบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะก็ยังคงมีโอกาสของการเติบโตการพัฒนาหรือการเรียนรู้ระหว่างกันและกันได้อย่าง ดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าเด็กถือไม้กับไพ่ The Sun คือเป็นไพ่ของการเริ่มต้นทั้งคู่ แสดงว่าโอกาสของการเริ่มต้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างสดใส และยิ่งมีไพ่ Death มาเนี่ยแปลว่ามันจะต้องจบบางอย่างก่อนแล้วเริ่มต้นบางอย่างได้ดีขึ้น มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงจาก Seven of Wheel หรือว่า 7 เหรียญนั่นเอง 7เหรียญเนี่ยเป็นการอดทนกับการที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหาไปสุดท้ายปลายทางของคุณมันจะมีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นมีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความสมหวังในสิ่งที่เขาอาจจะ กลับมาเห็นคุณค่าของความรู้สึกของคุณที่ดีขึ้น ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูเขารู้สึกยังไงสำหรับชาวราศีธนูกันต่อนะครับ ไพ่ที่ได้แถวล่างนะครับ2ไม้9ถ้วย โอ้ไพ่ใบนี้6ถ้วยนะครับอิทธิพลไพ่ รองสุดท้าย10ถ้วยแล้วก็ The Moon อิทธิพลใต้สำรับ8เหรียญเขาค่อนข้างดูมีพลังงานของการจริงจังกับความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะอยู่นะและอาจจะดูนิ่งดูเงียบไปสักระยะหนึ่งสุดท้ายเขาก็อาจจะ กลับมานะครับสานสัมพันธ์ต่อคุณทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ดีขึ้นจาก9ถ้วยเนี่ยมันหมายความว่าเขาอาจจะได้ฮีลลิ่งความรู้สึกของตัวเองได้แล้วนะครับปรับและเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างยุติบางสิ่งบางอย่างไปแล้วทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันดูแบบได้กลั่นกรองได้ตกผลึกได้คิดได้ตัดสินใจจาก9ถ้วยใครที่อยู่ด้วยกันเขาจะเงียบไปหายไปสักระยะหนึ่งแต่ใครที่จบปัญหากับความสัมพันธ์ไปแล้วหรือเลิกกันไปแล้วหรือ move on ไปแล้วนะครับจากไพ่เดทเนี่ยแล้วกำลังรอคอยมันกำลังจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นเพราะว่า9ถ้วยเนี่ยมันทำให้เขาได้แบบพิเคราะห์พิจารณาอะไรหลายๆอย่างหลังจากที่เขาได้วิตกกังวลกับความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วเขาได้เรียงลำดับเหตุการณ์แล้วก็คลายความรู้สึกในสิ่งต่างๆจริงๆเขาอาจจะยังส่องคุณอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะครับทำให้เขาอาจจะอยากกลับมากับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับใครที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วทำให้ความสัมพันธ์อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการกลับมาได้สุดท้ายความรักความสุขความสมหวังจะเต็มที่เต็มสิบไปด้วยความรู้สึกที่มีความชื่นมื่นเห็นไหมครับ9ถ้วยมาพร้อมกับ6ถ้วยและสุดท้ายก็กลายเป็น10ถ้วย9ถ้วยคือการที่เขาได้คิดได้ทบทวนได้รักตัวเองมากเพียงพอมันทำให้เขามีความรู้สึกกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงได้มากขึ้นเพราะหลังจากที่เขากับเราอาจจะมีประเด็นมีปัญหาหรือมีการจบหรือมีการ move on กันไปในอดีตมันมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่ตกกังวลในช่วงแรกนะเขาก็ยังส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะครับอาจจะติดต่อบ้างเงียบๆหายๆไปบ้างหรือไม่ติดต่อเลยก็อาจจะเป็นไปได้แต่ในท้ายที่สุดแล้วอ่ะความสัมพันธ์มันก็อาจจะยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีตรงที่เขาได้คิดได้ปลงตกดีขึ้นทำให้เขาอาจจะอยากกลับมานะครับกับความสัมพันธ์จาก6ถ้วยหรือใครที่โสดก็อาจจะมีคนเข้าหาตัวคุณได้นะครับมีคนมาจีบมาชอบมาออกตัวแรงกับเราได้เช่นกันสุดท้ายความรักความสัมพันธ์ก็จะได้10ถ้วยนะครับเพราะว่าความสุขความสมหวังในท้ายที่สุดมันก็ยังมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีแต่ ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดถ้าเราระงับคำพูดหรือพยายามถนอมน้ำใจคิดก่อนพูดอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างยังโอเคดีเพราะว่าดาวคู่อยู่ในภพเรือนลาภะนะครับมันแปลว่า ความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสดีๆหรือมีโชคลาภกับความสัมพันธ์ที่ดีถ้ารู้จักที่จะเปลี่ยนจากความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการมีปากมีเสียงกันเนี่ยถ้าเราระงับได้สุดท้ายอ่ะมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ดูดีขึ้นดูมีออร่าดูมีเสน่ห์ได้ดีขึ้นแล้วทำให้ความรักนั้นกลับมามีความเจิดจรัสได้มากขึ้นนะครับจากไพ่ The Sun คือการเริ่มต้น Magician คือการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำมาซึ่งความรู้สึกที่ทำให้เขาเปิดใจแล้วก็อาจจะเดินเข้าหาตัวคุณได้ดีขึ้นมันอยู่ที่ว่าตัวคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีสุขและสมหวังในสิ่งที่ไพ่บอกนะครับไพ่เป็นเพียงไกด์ไลน์มันอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลเลยนะครับแต่ถ้าเกิดให้ดูลักษณะของภาพรวมแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะเริ่มต้นกับความรู้สึกและความสัมพันธ์กลับมาโฟกัสกับเราได้ดีขึ้นหันกลับมามีความรู้สึกดีๆกับเรามากขึ้นมันอาจจะมีปัญหามีความทุกข์มีความยากลำบากอยู่ในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ในสำหรับบางคนแต่โดยภาพรวมแล้วยังไงมันก็มีการเริ่มต้นมันก็มีการพัฒนามีการเติบโตมีการปรับรูปแบบในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองกับเขาเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆหรือเปล่าถ้าทำได้มันก็น่าจะไปต่อได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาและเติบโตต่อเนื่องไปต่อกับความรู้สึกแต่เงื่อนไขมันก็จะมีหนึ่งข้อคือบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันต้องให้เวลานะครับให้เวลากันและกันเหมือนปลูกพืชอ่ะคุณปลูกมะม่วงวันเนี้ย คุณไม่มีทางได้กิน มันไม่มีทางได้กินผลของมะม่วงวันพรุ่งนี้แน่ๆถูกไหมมันต้องใช้เวลาในการรดน้ำพรวนดินเติบโตพัฒนาเป็นปีกว่าจะได้มะม่วงกินนะครับมันก็เป็นแบบนั้นน่ะเหมือนความสัมพันธ์น่ะคุณทำวันเนี้ยคุณจะให้พรุ่งนี้มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีเลยอ่ะมันก็พอเป็นไปได้แต่มันไม่ยั่งยืนมันไม่ถาวรมันไม่สถาพรถูกไหมครับมันก็ต้องให้เวลานะมันถึงจะแบบเติบโตอย่างรากและลึกลงไปเพราะถ้าเกิดมันยังหลัง ถ้าเกิดมันยังอย่างรากลงไปไม่ลึกพอมันก็เหมือนความรักความสัมพันธ์มันก็มีโอกาสที่จะสั่นคลอนหรือมีโอกาสที่จะมีความไม่เข้าใจกันระแวงกันวิตกกังวลกันแล้วสุดท้ายมันก็ ล้มหายตายจากไปมันก็เป็นวัฏจักรแบบนั้นแหละเพราะมันยังไม่สมบูรณ์พอเพราะเรารีบเราเร่งเกินไปถูกไหมครับ ประมาณนั้นอันนี้พอที่จะเห็นภาพเนาะสำหรับชาวธนูนะครับโอเค ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัว add Line ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด Support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ